สบายดีพี่ทุกคน พี่น้อง มาพี่น้อง มา บัดนี้มากินเฝอแซ่บ เฝอแซ่บ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย บัดนี้ฮ้านเจ๊จันดา บัดนี้มา มา จวดๆ เอาบักพริกใส่ก่อน อันนั้นบ่แม่นเส้นเฝอเส้นน้อย เป็นนะพี่น้อง ใส่เส้นหมี่ ใส่มาม่า นี่ มาม่าไวๆ เฮานี่แหละ ปรุงใส่คักๆ พี่น้อง ป๊า น้ำแดงจวนเลย บ่คือว่าใส่น้อยเดียวหนึ่ง สิบ่เผ็ดเต็มที่บ่พี่น้อง มา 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 แซ่บๆ นำกันบัดนี้ ยามเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย แดดด้านหลัง ฮ้อนอบอ้าวขนาด เฮ็ดแบบน้ำใสพี่น้องนี่บ่ มาเบิ่ง เข้าท่าปานเฮือบัดนี้ มา มา จวดได้บาดนี้ ผักกับผักแกล้มกันมีนี่แหละ ผักกะหล่ำเนี่ยซอยมาพี่น้องนี่ กับถั่วฝักยาว กับผักหอม เสริมหอมป่นจักหน่อยหนึ่ง แกมกะปิ มาพี่น้องมา แซ่บๆ เหมือนกันบัดนี้
แม่ผักก็ตำบักหุ่งมา
อื้อหือ บ่ได้พี่น้องเอ้ย หาลูกโดดแป๊บหนึ่ง ใส่ลูกโดดมันบ่มีบ่วะ เห็นแล้วอยู่พี้ เสียดลงบาด เป็นถุงไปลูกโดด มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันนี่ นับแยกคุยก่อน ลองเบิ่งมันเด้อ เดี๋ยวมันสิอ่อน จวดเลย
เหนียวเลยบ่
เนาะ อ่อนหลาย ตัว ยังฮ้อน ยังฮ้อน ฮ้านเพิ่นตั้งอยู่แคมทาง ทางเข้าวัดธาตุพลพอดีเลย พี่น้อง มื้อนี้ลองเส้นมาม่า ปาโต ถึงใจคัก มันฮ้อน ค่อยๆ เป่าจักหน่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ผักงามๆ หาซะ บดเดี๋ยวก่อน กินยามเที่ยงฮ้อนๆ พี่น้อง โต มันตูดแฮงบ่ได้พี่น้อง มันฮ้อน เหื่อย้อยเลย โอ้ย น่าไปครับพี่น้องเอ้ย
ข้าไปซื้อนมอยู่หนู มาไม่ได้แล้ว
เป็นอะไรใครแหละ
ยาน้ำตกเล็กนี่ค่ะ ยา
โอ้ย แม่ปวด เนาะ จับไปที่ 16 ไปทางไหน
โอ้ย หนาเด้อขนม
ก็ได้ว่าเจ้าบ่เคยขับรถไวนะ แบบเบิ่งแล้วขับรถพอแตก
แม่ขี่ไวเนาะ
เออ แม่นเลย แล้วมาสิพกมาแล้วคือเนาะ
เอาสะสมแล้ว เรื่องแม่แล้ว
ฮ้อนแฮง
ลงในคันใหญ่
ลงลงมา
ลงมาทางท่อบ่
เออ ท่อ
เอาชาเย็น เออ เออ
มาซื้อ
ชาเย็นชานมเนาะ ชาเย็นชานมหั่นแหละ ชิมมันสูตรเพิ่นเด้อ เพิ่นน่ะ จักเพิ่นกินสูตรได้จ้างให้มันเด้อ มาได้ เออ
ให้สูตรมัน
ฉันมาซื้อแล้วบ่ว่าคนตังอยู่
เออ เพิ่นได้กะปู เพิ่นซื้อกะปูมาอยู่ตลาด แต่มื้อตลาดอยู่ เออ เพิ่นเลยสั่งแต่กะปูมา เอาปู เอาใส่ถุงเด้อ
โอ้ เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
แม่แล้วก็ยากออกมาอีก
แม่เรียนบอก แล้วเมื่อไหร่แล้วย่างไก่บ่ได้
มันไม่ได้เนาะ พูดใกล้น้องมาเลย
เออ ย่างแต่ใกล้แต่ไม่ได้ย่างไกลไกลเนี่ยเออ
ตัว
เออ ไม่ใช่ถามเพื่อนนะ รุ่นคุณอะ บ่ได้มีคนอะไรแล้ว อันนั้นรุ่นน้องก็ยังไปเบิดแล้ว เอาไปจบ โอ้โห ฉันอยู่เฮิงเลยเลยได้ เออ
อยู่
กับบ่เห็นมันได้ตาแล้วบ่เห็น
<laughs> กินพวกห่อนพี่น้องเอ้ย
มันเด็กน้อยเนาะ ก็ภาษาเด็กน้อย
ที่มื่นเกิดอันมันเกิดจะคือบ่เห็นหุ่ง เป็นหยังเจ้าจะคือว่ามื่นตาอยู่ มันคือบ่เห็น ตาแล้วมันปกติอยู่ มันหาบ่เห็น
เออ แสงมันบ่
โถ่ ฮ้อน เหื่อ
แต่ว่าหลายปีคือหลังเห็นอยู่สีเสือแล้วอะ
นักสีอยู่
เออ ยังมีจักสีอยู่ เออ สีต่อมาต่อมาแล้วบ่เห็นหยังเลยแล้ว ตอนนั้นยังเห็นอยู่ก็ใส่สีเสือแจ้ง
ใช้ดูแลตาเอาไปน้ำโลก
นี่แหละเนาะ ลูกแม่นะ บางคนอย่างเงี้ยมา สายตาไปนั่นอื่นเลย เออ ไปโมนา
เหื่อพี่น้องเอ้ย
เออ ไปโซนนี่เลยได้หน่อยนะ มันไปเรียกว่าปล่อยกัน
ขี่รถไถไปหน้าบ้านเธอ รถไถไปได้
ขี่รถไถมันไปยังไง แก้เครื่องตัดเนี่ยอะ
ขี่รถไถไปจอด
เออ
เป็นหยังบ่เนี่ย
เห็นมันมาเมื่อแต่ไปเอายานาง เมื่อเอายานางมา มันอยู่ในชิว มันอยู่กับเอายานาง
มันสิแกงทำไม เออ ก็ดอกตำ ยอมนี่ว่าเพิ่นตำ
ตำของเราไปแกงหน่อไม้ แล้วก็นำมาหน่อไม้มาขาย ตำแกงกิน ก็จะโค้ง
ต่อ
เออ
เกลือจะหน่อยขอตายพี่น้อง
จ่อยมันมา
เอาพี่น้อง เบิดพอดีเนาะ
กินอะไรต้มไล่หน่อไม้
ย่ามันจะปูสลิงเข้าไป
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามกันเนาะ